ของหัวดูด เส้นผ่าศูนย์กลางของกรวยตรงนี้ สิบหกเซนติเมตรทั้งสองอัน จะมีสองหัว นี้สามารถยืด ระยะยาวตรงนี้หนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตร ก็จะมีกล่องดูดควันตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นดูดควันเข้าไปแล้วก็ตรงนี้ท่อลมออก จะมีฝา ล็อกแบบหูปินโตครับสามารถที่จะเปิดออกมาแล้วก็เปลี่ยนไส้กรองได้ไส้กรองอยู่ด้านในนี้นะ เมื่อเราเปิดมาแบบนี้ เปิดง่ายนะครับแล้วก็เราก็ดึงมา มันก็อยู่ด้านในไส้กรอง นี่ก็จะเป็นตัวของมอเตอร์ดูดควัน ใส่แค่นี้เองนะเฉพาะรูตรงนี้ แล้วเราก็ใส่กลับเข้าไป แบบนี้นะครับ ทดสอบว่าการเป็นปลั๊กแบบ ปลั๊กคอมพิวเตอร์แบบนี้ เราก็เสียบเข้าไป แล้วก็จะมีปุ่มปิดเปิดตรงนี้ ทีนี้เราก็เอามาจ่อที่ชิ้นงานที่เราจะบัดกรีแบบนี้ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะ ลองแบบไม่มีเครื่องดูดควันก่อน เห็นว่า มันจะฟุ้งกระจาย ไปทั่วพื้นที่ นะ ทำให้แบบว่าเรา อาจจะสูดดม ควันตรงนี้เข้าไปได้อย่าง เป็นอันตราย ต่อสุขภาพ นะเวลาทำงานมันก็ไม่สะดวกนะเราต้องใส่แมส หรือไม่ก็เข้าหูเข้าตามันก็อันตรายนะทีนี้ ผมจะลองเปิดเครื่องดูนะครับ มันอยู่แบบนี้นะครับเราเปิดเครื่อง ก็คือถ้าเป็นสองหัวดูดเนี่ยแนะนำให้ตัวนี้อยู่ที่หัวแรง แล้วก็ตัวนี้อยู่ที่ชิ้นงาน ถ้าเราจะทำงานก็สามารถจะทำงานได้ มันก็จะดูดเข้าไปตรงนี้ เราก็เอาจ่อไว้ ใกล้ๆกับตัวนี้เราจะวางให้ จ่อกับชิ้นงาน มันก็จะไม่รบกวนเรา เห็นไหมครับตัวนี้ก็จะ ก็จะเข้าไปตรงนี้แทน เข้าไปตรงนี้แทนก็ ดูดควันได้เกือบ ร้อยหรือว่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีกรองด้านในแล้วลมนี้ก็เป็นจะเป็นลมที่กรองมาแล้วครับสามารถจะตั้งในห้องปรับอากาศได้นะ นี่กิน ดูครับดูที่มันดูดเข้าไป ขนาดอยู่ไกลประมาณเนี้ย เจ้านี้ก็ดูดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแต่ว่าถ้าอยู่ไกลๆหน่อยก็อาจจะลมอาจจะน้อยนิดนึง แต่ถ้าอยู่หน้าชิ้นงานเนี้ยก็จะทำงานได้ อันนี้สามารถโค้งตัวได้ครับ สามารถโค้งตัวได้ นะครับก่อนจะเข้าไปนี้ ตรงนี้เอาได้ทั้งสองอันนะ เห็นครับเครื่องดูดควันตะกั่วแบบสองหัวดูดนะครับพร้อม สามารถจะสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับตาม ที่ผมระบุไว้ข้างล่างครับ ขอบคุณนะครับ